เอาละครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับหมูซับแห่งแอคแท็กครับสาวถ้ำครับเกมยอดฮิตครับ มาลุยกันเลยครับผมนี่ครับ ทุน100,000ครับวันนี้ครับขอบวก หาค่าขนมสัก 2-3 หมื่นก็พอครับผม เล่นไปเลยครับ bet สูงสูงครับ bet 100ขึ้น up เลยครับ ทุนเราเยอะไม่ต้องกลัวครับ บอกเลยว่าเกมนี้นั้น เป็นเกมยอดฮิตเลยครับนี่ครับเกมหาเงินค่าขนมประจำวันเลยครับนี่ คูณ2มาครับ รอครับ เดี๋ยวเราจะปั่นหา scatter ครับนี่รับ free spin โบนัสใหญ่ เคมาแล้วโอ้โห มาแล้วครับมาแล้วครับไหลตัวเคครับนี่รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยครับ ผ่านแป๊บเดียวครับบวกไปแล้วครับ 4,000 ครับ สวยงามครับนี่ หาค่ากาแฟครับ scatter มานี่ครับตัวคิวแตกไปก่อนครับนี่ หน้ากากมาไหมครับ ตัวเจมาแล้วครับ มาแล้วสัญลักษณ์วายครับ3แถวช่วยมาแล้ว รับเงินรางวัลก้อนโตอีกแล้วครับท่าน นี่ครับโอ้โหไม่แตกเว้ยสัญลักษณ์ลอยมาโอ้โหหน้าทองมาครับลุ้นหน้าทองครับแถวที่3ไม่มีหน้าทอง นี่แตกมาแล้วครับแตกเป็นแถวมาแล้วครับรับเงินรางวัลก้อนโตอีกครั้งครับผม ใน scatter มา3 4ครับลุ้นครับมา ปึ๊บปึ๊บน่าจะได้จริงๆครับ จะได้ free spin แล้วไหมล่ะครับท่าน อุยชา อุยชา 10นี่ สวยงามครับ1,700ครับไหลอีกไหมครับไหลต่อครับ เงินรางวัลไปก่อนครับ โอ้นะครับไม่กล้าเลยครับผม เงินรางวัลเสร็จแล้ว นี่สวยงามครับ โอ้โห3ตัวครับโอ้ นี่ตัวเจแตกไปก่อนครับไหลไหมฮะ ถุงมือวิเศษใส่เอาเลข10มาเป็น scatter มาช่วยแล้ว scatter 2โอ้โหมาแล้วครับถุงมือมาแล้วแต่ ไม่ได้ช็อตไหลครับ 10มาอีกครั้งครับ36โอเจมาแล้วครับ scatter มา3ตัวโอ้โห โดน2แล้วอันนี้ถุงมือมาครับบวกไปแล้วครับ ไม่ได้ไหลครับโอเคไง ไอ้ลุ้นกันต่อ scatter ตัวที่3มาแล้วลุ้นตัวที่4นะครับจังหวะนี้ครับ หัวใจตื่นเต้นแล้วครับผมนี่นะตัวที่4เข้ามาแล้วโอ้โห รับ10 free spin กันไปเลยครับนี่มาลุ้นกันได้เลยครับ นี่บวกเท่าไหร่ลุ้นกันตอนนี้นะครับไม่โอเคมาแล้วครับคูณ4ครับ ช็อตอีกไหมครับช็อตหน่อยครับผม มาเลยครับเลข10มาโอ้โหหน้ากากม่วง หน้ากากทองมาไหมครับ นี่ถุงมือมาแล้วครับ ไหลไหมครับไม่ไหลครับนี่ตัวคิวมาแล้วครับ คูณ8เป็นไงกับตัวเค กับ free spin สุดท้ายโอ้โห ไปครับ1,700 บาท ถือว่ายังดีครับ ลุ้นอีกครั้งครับผมโอ้โห scatter ตัวที่สี่มาหรือเปล่าครับอีกช่องสุดท้ายแถวสุดท้ายสวยงามครับโอ้โห free spin ซ้อนกันครับแบบนี้ครับ สวยงามเลยครับผมโอ้โห ลุ้นครับรอบนี้ครับเราบวกมา โบนัสใหญ่หรือเปล่าครับเมื่อกี้ ได้แค่ 1,700 ครับ ดูกันเลยครับรอบนี้โอ้โห นี่ครับ คูณสี่อยู่ครับ นี่ถุงมือมาแล้วครับ รอไหลครับจังหวะไหลมีไหมครับ โอ้โหอย่างว่าแล้วครับเนี่ย ไม่ไหลเลยครับเนี่ยโอ้โหได้ 2,000 3,000 ครับ2,500 ครับเนี่ย รับเงินรางวัลรวมกันไปก่อนครับ 3,200 โอเคครับ ไม่เป็นไรครับบวกไปแค่นี้นะครับวันนี้ครับ 4,000 ก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วครับเล่นแค่แป๊บเดียวครับ สนใจเข้าไปเล่นได้เลยนะครับ